สวัสดีครับ วินจากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น3ครับก็วันนี้วินจะมาฝากรายการน้องใหม่รายการหนึ่งนะครับ ก็คือ The Star Idol ที่ก็ฉายวันอาทิตย์ 6 โมงเย็น เวลาเดียวกับ The Golden Song เลยนะครับ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการฉาย episode แรกไปแล้ว ได้ดูกันหรือเปล่าครับ ก็สำหรับตัววินเองเนี่ยวินก็มีผู้เข้าแข่งขันท่านหนึ่งที่ วินเรียกว่าเอาใจช่วยอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเขาเก่ง แล้วก็มีแนวทางดนตรีบางอย่างที่มีความเป็นแนวใกล้ๆกันแล้วกัน ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก็คือน้องโอ๊กนะครับ ก็น้องโอ๊กเนี่ยอาทิตย์แรกมากับเพลงทางของฝุ่น ซึ่งก็เป็นเพลงที่วินชอบมากๆเลยสำหรับใครที่อาจจะเอ๊ะคุ้นๆคนนี้จำได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้วินจะพาไปฟังเพลงของเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ จะมา react กันว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้วินชอบที่น้องโอ๊กร้องเพลงทางของฝุ่นใน week แรกนี้มากๆเลย ไปดูกันครับ
อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้
จังหวะแรกขึ้นมาแบบดีมากครับ ดึงแบบ
จากตรงนี
เน้นจังหวะดีมาก
้ยังไม่ไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉันมันคงดีกว่า
เป็นคน feel ดี
และวันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้และที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็น
control ดีมากครับแบบ
ไร แค่ขอให้เธอไป
พวกโน้ตพวกอะไรเงี้ยแบบแม่นมากๆ
ได้ดีละ ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมา
มีการเปลี่ยน โน้ตเปลี่ยนจังหวะด้วย
อย่าห่วงฉันจะเสียใจ ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ
อารมณ์ดีมากจริงๆอะ dynamic ความดังเบาอย่างเงี้ยโอ้โหละเอียดละเอียดเป็นคนละเอียด
ของเธอ
เนี่ยโอ้โหฝึกมาดีมากๆจริงๆคนนี้ครับก็ฝากเชียร์น้องโอ๊คด้วยนะครับเราฟังน้องโอ๊คร้องกันไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ขอวินร้องบ้างนะครับวินก็ชอบเพลงนี้เหมือนกันทางของฝุ่นนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ลองมาฟังกันดูว่าเวอร์ชั่น ของวินนะครับที่อายุเกินที่จะแข่งเดอะสตาร์ปีนี้แล้วเนี่ยครับจะร้องยังไงบ้าง อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้เลย จากตรงนี้ ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉันมันคงดีกว่า แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ได้แค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ขอแค่ให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับวินก็อยากจะขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันติดตามรายการ The Star Idol ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆกันด้วยทางช่องวัน31ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นครับแล้วมาลุ้นกันว่า ดาวในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศคนต่อไปจะเป็นใคร สวัสดีครับ